ทีเประเทจะคาเมตรุวนาคหะเนเคหวทุมิเค เต รัปนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรจนังสาทโวเมสุนัน
สังฆังสรณังคัจฉามิ โนติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ โนติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ โนติยัมปิสังฆังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวะเสนะโสทิเตโหตุสัพพทัง นาทิเมสรณังอันดังธัมโมเมสรณังวรัง เอ เตนะสัจวะเสนะโสทิโยจักขุมามหามลปะกะโต สามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโต มาลาสาปัสสาวินิโมจยันโต ปาเปสิเกมังชนะตังวินัยยังพุทธังวรันตังสิปจา อาวากาตธรรมังวิธิตังกโรหิ สังฆังวรันตังศิลสานามามิพุทธานุพุทธังสมาธิลาเทเท สันเตสสะเตสยาเสเตโหโต ลาปันตลายาจาวินาสมินโต นะโมละหะตยาลาทัสสะลัตนะตยาทัสสะตุกัง นะโมโอมากติตัสสะตัสสะวะโทตยัสสะปิ นะโมกาลปะภาเวนะ เตสัสสะภวันตุเตชยมังคลานิมา สิเรกัมมพิโยสิตัสสะภาลัง วาลัมปนาลวะกัมปิตินาทิตวามุนินโต เตสัสสะภวันตุเต ชยมังคลานิปะ วา กา ธรรมวาจา นะกายาเตสันเตนะโสมวินา ยามาติสาจัตวาตะเกตุงวาทาพิโลปิตามานัง ติอันสะพุตังปัญจาปะเท อันเตสัสสะภวันตุเตชยมังคลานิ พุทธังมเหตุโพเตนะเทระพุทธเกนะ สวิตินาชิตวามุนินโทสันเตสัสสะ ภวันตุเตสยมังคลานิโกหาเจเกปะเอนะสุภาทหาทัง คลานิเกตัง เกโวชาชัยมังคลาอาสกา โยวาจโนทินาทิเนสะเตมตันเตเยตวานาเนกาวิริธานิจุปันโตหิตายะสัมปะ นินังวะเลสวะกาลเมสะโหตุเตชยมังคลังสยันโต เตปะทาวิโภคะเลอภิเสเกสัพพะพุทธานังอาคาปะโตปะโมทันเตสุนังคตังสุมังคลังสุปะคาตังโส นุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทาโสติ ภาวันตุเต อัมหากัง ทิคลตัง อิตายะ สุขายะ ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าป่าบังสกุลจีวร พร้อมทั้งปัจจัยทาน พร้อมทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่ท่านผู้เจริญ ขอท่านผู้เจริญจงรับ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุขและเพื่อญาติ ของข้าพเจ้าทั้งหลายอนุโมทา มิเอาเขียนบาตรนะพาไก่ก็ไปเขียนพร้อมซะ เขียน
พอดีพอดีกันนะครับเนอะ อ๋อ
บ่ทันได้เจ้าคุณยายถวาย
ตัวนี้ต้องเขียนพร้อม ครับ ปัจจัยพร้อมเลยครับเนอะสองปัจจัย
โมทันเต สุนัง สุมังคลังสุบาปาตังสุหสิตังสุ กันน จะเสียทางความมาจาเลสปะทา อังกายกรรมังทาเขียนานิกาตวานลพันตาเท ปาทาคิ เน จบพอดี มีความสุขความเจริญเด้อ ญาติโยมสุภูสุขคน
ดอกเมียนความเพลินประตูหั่นน่ะ โดนปีนึงจังซี่ เพราะว่ากัน เห็นว่า1 600,000ครับเนี่ย 31,832 บาท 25 สตางค์ครับจำไว้ด้วยกันว่ารวมเงินพระป่าทั้งหมดได้ 631,025 สตางค์ นะ กล้าเราผมก็คิดอยู่ครับ ผมก็เลยไป
แม่มาตักอาหารพุ่นในเสริม
รถเด้อครับเด้อรถเด้อ เตรียมรถมา ออกมาส่งครูบาอาจารย์ไปนะครับเพิ่นเลี้ยวพระละเพิ่นเลยเด้ เพิ่นบอกจากน้อยขยายออกไป
บ่าย ตี 1 ตี 1 40แล้ว
ใส่กระตาเจ้าของไปให้ลูกให้หลานกินต่ออยู่บ้านอะไรครับ ไปครับอยู่หรอกครับรถโรงเรียนน่ะ อาจารย์เขามีตั้งแต่อาจารย์ ผมมีรถหรอกครับ ห้ามกับปูเด้อครับนะผู้ใหญ่แต่ ซาซาปูซาซาใจเย็นๆซาซา อันผู้มาบ่ถ่าจงไว้ได้ดูดได้ได้เพิ่นน่ะนะ อันซ้ำเนี่ย พี่ปูใหญ่พี่กัน เอารถมา ปูบ้านกาของผู้ตัวน่ะ องค์นึงน่ะ เนี่ยบ่เป็นยังครับ คือจัง ให้เฮา
คนอื่นเขากินเขาก็ยังมาเป็น เราเป็นแล้วตัวญาติเรา คือแม่ตู้ สาวใครร้องไห้อะ